รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต้นณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Honda FC ค่ะอ้อยบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากกอไก่ล้านตัวเลยมากมากๆเลยค่ะ คือใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไมเลจเฉลยต้นคลิปเลยแล้วกัน ไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าแบบโอ้โหใช้งานมันน้อยมากๆ และสภาพนะคะ ใสปิ๊งทั้งคันเลยค่ะ ยังไงนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากได้ Honda Civic FC นะคะ ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้ได้สีขาวด้วยนะรถมือเดียวเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะเป็นรถบ้านนะ ยังไงลูกค้าที่หาอยู่นะคะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ มากันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ไฟหน้าใสปิ๊งเลย คือบอกเลยว่าแบบว่าไม่มีรอยถลอก ไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ก็ถัดมาด้านล่างนะ แอบเห็นสีถลอกนิดนึงนะ ตรงนี้น่าจะแบบเหมือนแบบเป็นรอยตำหนิประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าซีเรียสเดี๋ยวอ้อยเก็บให้ แต่ถ้าบางคนอยากได้สีเดิมจากโรงงานก็แนะนำว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าซีเรียสจริงๆเราเก็บให้ได้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ มาไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคันแล้วก็สปอยเลอร์มาเรียบร้อยแล้ว คือเป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานนะคะ ติดออกมาจากศูนย์ Honda เลย ก็ดูสวยงามมากๆค่ะ กระจังหน้าโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ H Mark ขนาดใหญ่ บอกก่อนนะคะ ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้ไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายปัจจุบันให้นะคะมาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อนะคะ ยางแม็กขอบ 16 นะคะ สเปคโรงงานเลยเป็นสีเทาลมควันเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางหนามากตัวหนวดกุ้งนะคะ ยังอยู่ครบอยู่เลยนะ ยางปี 2021 ยางก็เพิ่งเปลี่ยนค่ะเพื่อนๆ คือได้ไปก็คือเหมือนใหม่เลย ดอกยางหนาๆแน่นๆเลยนะด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัววิ่งเป็นเส้น LED แบบนี้เลยค่ะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กุญแจนะคะเป็น smart keyless ค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงแบบเราเนอะบางทีกับของเยอะเต็มกระเป๋าไปหมดเลยใช่ไหมเสียเวลาหากุญแจเดินมาถึงรถค่ะ กดเลยปลดล็อกกับล็อกรถนะคะ ใช้ปุ่มเดียวกันนะคะ ในการสัมผัสง่ายมากใช้งานง่ายมากๆนะคะ หูภายในคือใหม่มากจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนี่คือสภาพที่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ สภาพเดิมๆที่รับจากเจ้าของเดิมมาเลยนะคะ แผงข้างนะคะ สภาพสะอาดมากไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เป็นหนังนะคะ ตัดกับโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ นี่เลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับ คืออ้อยอยากการันตีคันนี้เลยว่ารถเดิมแบบเดิมสนิท 100%แต่อ้อยจะเปิดให้เพื่อนๆดูทุกๆบานเลยนะคะ ว่ารถมันเดิมจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นแบบรอบๆคันไปเลยสำหรับ FC เนอะลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่นะคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ และใหม่มาก คือประตูด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีคนนั่งเลย เปิดยังฝืดอยู่เลยค่ะ <laughs> คือใหม่มากจริงๆนะ แผงข้างนะคะนี่เลยนะ สภาพสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูด คือ scuff plate อะค่ะ อยากให้เพื่อนๆดู scuff plate พลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะโลโก้บาร์โค้ดตัวเบาะนะคะ ที่เป็นบาร์โค้ดก็ยังไม่ได้แกะออก คือใหม่มากจริง ๆ ค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะ มากันที่ด้านท้ายตัวรถเลยนะคะ คือชอบการดีไซน์ของ Civic มากๆเลย Civic เป็นรถที่แบบว่าดีไซน์มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันดูดี มันดูโฉบเฉี่ยว มันดูสปอร์ตมากๆ เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรามากๆเลยนะคะ อย่างที่อ้อยบอกเลยว่ามันมีการติดตั้งในส่วนของตัวชุดแต่งมารอบคันเลยนะ ก็มีชุดสเกิร์ตท้ายมาเซ็นเซอร์ด้านหลัง สปอยเลอร์หลังนะคะ ครบเลยออกไปคือหล่อเลย แต่ถ้าบางคนอยากแบบเปลี่ยนล้ออย่างเดียว จัดทรงก็คือหล่อแล้ว แต่ถ้าบางคนชอบความเดิมก็ถือว่าโอเคเลยภูมิฐานมากๆค่ะ มากันที่ด้านท้ายรถนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูมาก คือนี่เลยค่ะถาดท้ายยังไม่มีความเลอะไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลย เพราะว่าคือใช้งานมาดูแลดีมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ถือว่ากว้างมากค่ะ เก็บของได้เยอะมากๆ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ แม่แรงอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ มาดูกันได้เลยนะ นี่เลยค่ะ ตรงรางน้ำนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมนะนี่ เอาเล็บจิกตัวฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ยังเป็นรอยเล็บไม่มีการทำสีมาโป๊มาหนาแน่นอนค่ะ การันตีได้เลยนะ คันนี้นะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยเซ็นเซอร์หลังกล้องมองหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามมากๆเลยนะคะ น้ำมันค่ะรองรับน้ำมันนะคะ ได้สูงสุดถึง E85 นะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันมากๆไม่พอได้น้ำมัน E85 ด้วยเติมถูกไปอีกเป็นไงคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปเลย ประตูฝืดทั้งสองฝั่งเลย คือใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมเลย แอบเห็นที่เกี่ยวเสื้อนี่เลย สมมติว่าบางทีนะคะ เราแบบ เดินทางต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยไปแค่คืนเดียวขี้เกียจขนของใช่ไหมขี้เกียจเอาเสื้อผ้าพับกลัวยับแขวนไปเลยค่ะสำหรับคืออย่างอ้อยเองอ่ะเป็นคนที่มีเสื้อผ้าสำรองหรือมีสูทอะไรอย่างเงี้ยติดรถไว้ก็คือเนี่ยเกี่ยวไว้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหล่นไม่ต้องกลัวเลยนะ มากันที่ประตูบานสุดท้ายนะคะ แผงข้างใหม่มากแล้วก็สะอาดมากมีเซ็นทรัลล็อกด้วยนะ คือตรงนี้เป็นตัวช่วยแบบว่าบางทีแบบว่าคนขับไม่เปิดลงสักให้เปิดให้ลงสักทีก็นี่เลยปลดล็อกเองเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างบานประตูบานสุดท้ายนะคะ นี่เลยเห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะคันนี้มีกล้องด้านข้าง ตรงนี้เลยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะเลี้ยวเป็นมุมอับเนาะฝั่งซ้าย เห็นทัศนวิสัยด้านข้างได้แบบชัดเจนมากๆนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนขับก็ปลอดภัย คนที่ใช้ถนนร่วมกับเราก็ปลอดภัยนะคะ โอเค งั้นรีวิวมารอบคันเจอตำหนิจุดเดียวคือฝากระโปรงไอตัวกันชนด้านหน้านะ รอบคันสีเนียนกริบไม่มีรอยเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวไอ้ไปห้องเครื่องต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์ของเจ้า Civic FC คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เบนซินรองรับน้ำมันสูงสุดถึง E85 เลยนะคะ สภาพเครื่องยนต์บอกเลยว่ายังไม่ได้ล้างนะ อันนี้คือสภาพที่อ้อยได้จากลูกค้าเดิมมาอย่างที่ย้ำเลยว่าได้เดิมมาจริงๆ แล้วอยากให้ดูว่าสภาพเดิมๆ ไม่มีความเยิ้มนะคะ ไม่มีการใช้งานหนัก เครื่องยนต์ยังคงสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะคะ มีแค่คราบฝุ่นตามการใช้งานทั่วไปจริงๆค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าเลยนะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนอยากรู้ว่าเฮ้ยรถมีชนมาไหมนะคะ มาดูกันเลยนะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ การันตีฝากระโปรงเดิมเลยนะ ไล่เรียงมาที่ตัวอาร์คนะคะ ซุ้มล้อด้านหน้าคานหน้า น็อตทุกอย่างไม่มีขยับแม้แต่ชิ้นเดียวทั้งคันเลย ทุกอย่างการันตีว่าเดิมหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ได้ไปก็เหมือนซื้อป้ายแดงแหละอ้อยว่านะไมล์ก็น้อยสภาพก็สวยนะคะ นี่บาร์โค้ดนะคะ ที่ระบุหมายเลขตัวถังรถยนต์ก็คือฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ยังอยู่ครบนะ ไม่มีการเปลี่ยนฝามาแน่นอนนะ โอเคห้องเครื่องจบแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในกันค่ะ มาต่อที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ตอนนี้อ้อยอยู่ในภายในตัวรถของเจ้า Honda Civic FC ปี 2019 สีขาวนะคะ บอกเลยว่าภายในไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรใหม่มากนะคะ ตัวอยากให้เพื่อนๆเห็นเบาะนะ ไม่มีรอยแบบว่าการใช้งานมาที่หนักปีกเบาะไม่มีทรุดตัวนะคะ ฟองน้ำหนาๆแน่นๆนะ เอามือลูบนี่คือไม่มีแบบว่ารอยถลอกหรือรอยขีดขูดเลยนะ การดีไซน์เนาะคือนั่งมากึ่ง bucket seat นะอ้อยว่ารู้สึกว่าแบบมันมีความโอบกระชับนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ นี่เลยนะมีแอร์แบ็กนะคะ ที่ตัวเบาะด้วยนะเนี่ยทั้งสองฝั่งรอบคันเลยด้านหลังก็มีแอร์แบ็กนะคะ ถือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ย Honda ให้มาครบเลยรอบคันเลยนะคะ ทั้งเบาะทั้งด้านหลังด้วยนะ มาต่อนี่ฟังก์ชันตัวหน้าจอนะคะที่ดีไซน์มาคือใหญ่มากเลยนะอ้อยว่ามันแบบ มันโอเคมากๆมันใหญ่ดีแล้วก็ทัศนวิสัยเนี่ยอ้อยรู้สึกว่ามันเห็นทั้งคันทั้งผู้โดยสารทั้งคนขับเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่โอเคมากๆนะคะก็แสดงกล้องมองหลังนะคะแล้วก็กล้องด้านข้างที่เมื่อสักครู่อ้อยบอกไปว่ามันมีกล้องด้วยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บตัวกล้องจะแสดงผลขึ้นมาให้เราเห็นทันทีเลยว่าเฮ้ยมีรถจะเข้ามานะหรือมีมุมอับมีอะไรอย่างนี้นะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะถัดมาด้านล่างค่ะจะเป็นระบบแอร์ค่ะนี่เลยแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะเลือกปรับอุณหภูมิตามความเย็นเหมือนแอร์บ้านเลยค่ะเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือไฟฟ้านะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะที่วางแก้วช่องเก็บของลึกมาก แล้วก็สามารถเลื่อนมาเป็นพนักเท้าแขนได้ด้วยนะเห็นไหมถือว่าโอเคมากๆเลยนะก็ช่องเก็บของลึกอะประมาณเนี้ยครึ่งข้อมืออ้อยอะคือเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าก็จะเป็นนี่เลยยังไม่ได้เอาอะไรออกจากรถเลยอะ หมดเลยทุกอย่างเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะตัวกรมธรรม์ประกันภัยนะก็ยังมีอยู่เนาะ แต่ว่าไม่รู้หมดเมื่อไหร่เดี๋ยวอ้อยดูให้ก่อน ตารางกรมธรรม์ของธนชาตนะคะใบซ่อมเขาเรียกว่าอะไรนะขอโทษค่ะใบ service เข้าศูนย์นะคะทุกอย่างมีครบนี่เลยเอกสารการเข้าศูนย์ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะก็สามารถไป service ต่อได้เลยนะ book service ทุกอย่างมีครบตรวจสอบได้นะคะคันนี้การันตีเลขไมล์นะการันตีไมล์แท้ 100% นะคะ เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อวันที่ 29 เดือน 3 ปี 2021 เพิ่งเข้าศูนย์เลยเข้าศูนย์เนี่ยแขวนอยู่ที่พวงมาลัยเลยค่ะแขวนเข้าศูนย์มาสดๆร้อนๆเลยนะคือชอบดีไซน์อีกอย่างหนึ่งของเจ้า Civic คือมันมีช่องชาร์จไฟชาร์จแบตแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้ได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวตกไม่ต้องกลัวหล่นเลยถือว่าโอเคมากๆมันมีช่องเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยเนาะมากันที่ด้านหน้าของไอ้มั่งดีกว่าพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายบลูทูธจากพวงมาลัยได้เลยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยน channel นะคะจากพวงมาลัยฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะคะฝั่งขวาจะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะสามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยเวลาเดินทางต่างจังหวัดไกลๆลดอาการเมื่อยล้าได้ดีมากๆเลยนะคะมากันที่ขวาสุดตรงนี้เลยเป็นปุ่ม Push Start นะคะสามารถเหยียบเบรกกด Start ออกเดินทางไปเลยค่ะขวามือตรงนี้ของอ้อยนะจะเป็นสวิตช์ปรับกระจกนะคะแล้วก็ central lock กระจกได้เป็นออโต้สองฝั่งเลยนะคะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งด้วยนะปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายลำโพงโอ้โห คือการดีไซน์เขาดูล้ำสมัยมากๆแล้วคือภายในใหม่มากจริงๆค่ะเพื่อนๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนบอกเลยนะไปต่อกันที่ด้านหลังนะคะสภาพเบาะด้านหลังอย่างที่บอกเลยว่าแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะคะเบาะนะคะมี ISOFIX ให้ลูกน้อยของเรานะคะทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะสภาพเบาะใหม่ๆเลยนะ ก็ถือว่า ครบครันมากๆเลยนะคะยังไงเดี๋ยวจะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะรถที่อ้อยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ จะเป็นเจ้า Honda Civic FC ปี 2019 นะคะ ตัว EL เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะรับประกันโครงสร้างเดิม 100% รับประกันเลขไมล์นะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยค่ะ ลูกค้าที่ได้ไปสามารถเอาเข้า service ศูนย์ต่อได้เลยนะ วันนี้นะคะอ้อยเปิดราคาขายเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ save จากป้ายแดงไปแบบหลายแสนมากๆเลยนะคะ คุ้มมากๆจริงๆค่ะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะณัฎฐาออโต้นะคะ ยังมีค่ะ ดอกเบี้ย 0%ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะคะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญาค่ะ เราให้ยาวนานสูงสุดกันที่ 5 ปีกันเลยค่ะ หรือค่ะอยากได้ขับก่อนผ่อนที่หลังนะคะ ขับฟรีกันไปเลยค่ะ 90 วันค่ะ หรือค่ะอยากได้ผ่อนสบายๆยาวนานนะคะ ให้ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดที่ 84 เดือนกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วใช่ไหมคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้นะคะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ คันนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ สามารถซื้อรถกับณัฎฐาออโต้ได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.